ต้องบอกว่าผลงานยังไม่เข้าตาแฟนบอลไทยซะทีเดียวสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลังเอาชนะทีมชาติฟิจิ ทีมอันดับ 150 ของโลกไป 3 ประตูต่อ 0 ในศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี โดยทัพช้างศึกได้ประตูจากเบนจามิน เจมส์ เดวิด และธีรศักดิ์ เผยพิมายคนละลูกในครึ่งแรก ก่อนจะมาได้ปรเมศ อาจวิไลซัดช่วงต้นครึ่งหลังอีก 1 ประตู ท่ามกลางกองเชียร์ในสนามที่ตีตั๋วมาชมกันเต็มความจุถึง 12,542 คน หลังจบเกมมาซาทาดะ อิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่น ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ง่ายๆ ก็คือเราสามารถทำได้ดีกว่าฟิจิทำให้เราเก็บชัยชนะในวันนี้ได้ เรามีเวลาแค่ 2 วันสำหรับนัดสำคัญ จริงๆ ผมอยากให้นักฟุตบอลที่จะลงไปมีสภาพร่างกายพร้อมที่จะสุด นี่คือสิ่งสำคัญ ในเกมนี้ก็มีหลายคนในทีมที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ 100% ก็เลยไม่ได้ลงสนามไป หลังจบเกมผมก็ได้ประชุมกับนักเตะทุกคน เรามีโอกาสมากมายในเกมนี้ มันเป็นงานที่เราต้องแก้ไขต่อไป ถ้าเราไปเจอการแข่งขันในอนาคต หรือว่าเกมขัดบอลโลก ถ้ามีโอกาสและไม่สามารถทำได้ก็จะเป็นปัญหา เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาและแก้ไข แน่นอนว่าเราได้ดูเกมระหว่างฮ่องกงกับอิรัก ครึ่งแรกยังไม่มีอะไรชัดเจนแต่ครึ่งหลังเขามีการเปลี่ยนตัว อิรักน่าจะใช้ชุดครึ่งหลังเจอกับเราในเกมนัดชิงชนะเลิศ ก็ต้องกลับไปวิเคราะห์เกมอีกครั้งและซ้อมเพื่อรับมือในอีก 2 วันที่เหลือ สำหรับเกมนี้โค้ชอิชิอิส่งผู้เล่น 11 ตัวจริงแบบเหนือความคาดหมายจากหลายๆ สื่อ โดยผู้รักษาประตูเป็นสรานนท์อนุอินทร์ซึ่งก็ไม่ได้มีงานต้องทำอะไรมากมายในเกมนี้เพราะบอลของฟิจิแทบจะไม่ถึงหน้าประตูทีมชาติไทยเลย มีเซฟไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ได้คะแนนไป 7.4 คะแนน มาต่อกันที่แผงแบ็กโฟร์สันติภาพจันง่อง ประจำการฝั่งขวา มีโอกาสเติมเกมอยู่บ่อยครั้ง แต่การสร้างโอกาสให้เพื่อนโดยการครอสบอลยังถือว่าทำได้ไม่ดีนัก ส่วนเกมรับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดได้คะแนนไป 7.6 คะแนน มากันที่แบ็กซ้ายเกมนี้เลือกใช้อภิสิทธิ์โสรดา ซึ่งมีบทบาทในเกมรุกน้อยมากเมื่อเทียบกับฝั่งขวา แค่เกมรับยังถือว่ายังคงทำได้ดี ได้คะแนนไป 7.3 คะแนน ด้านคู่เซนเตอร์อย่างสุพันธ์ทองสงก็ถือว่ายังคงทำตามมาตรฐานได้ดีเยี่ยม มีลูกชนลูกแข็งเบียดแนวรุกฟิจิได้อยู่หมัด ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 77 ได้คะแนนไป 7.1 คะแนน ส่วนพาร์ทเนอร์ของเขาอย่างณัฐพงษ์สายริยา แนวรับวัย 33 ปีที่ก้าวขึ้นมาประเดิมสนามติดธงเป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งผลงานโดยรวมก็ทำออกมาได้อย่างไม่เคอะเขิน มีการใช้เท้าออกบอลได้ดี การเคลียร์บอล การเข้าสกัดก็ทำได้ยอดเยี่ยม ทำให้ได้คะแนนไป 7.2 คะแนน ขยับมาที่แผงกองกลางเริ่มที่ตัวต่ำสุดที่ทางอิชิอิไว้ใจมาตลอด อย่างกัปตันทีมพีรดลฉ่ำรัศมี ที่เกมนี้ไม่ได้บทบาทมากมายในการขับเคลื่อนเกม แต่ก็มีการสกัดกั้นคู่ต่อสู้อยู่บ้าง มีความขยันในการ cover พื้นที่ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 78 ทำให้ได้คะแนนไป 7.1 คะแนน มาต่อกันที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่คัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง เกมนี้เจ้านิวถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน ยังคงเป็นกองกลาง box to box พลังงานเหลือล้น ช่วยทั้งรุกและรับได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเช่นเคย ก่อนจะถูกเปลี่ยนในนาทีที่ 67 ได้คะแนนไป 7.5 คะแนน ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเบนจามินเดวิสนั้นต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เด่นที่สุดในเกมนี้แล้ว ทั้งสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนหลายต่อหลายครั้ง แต่เพื่อนๆก็ยังจบสกอร์ได้ไม่ดีพอ แต่เจ้าตัวก็ยังทำไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์ ยิ่งช่วงท้ายลงมาเล่นเป็นตัวเชื่อมเกม ก็ยังคงทำได้ดีจนจบเกม นั่นทำให้เบนได้คะแนนไป 9.2 คะแนนเลยทีเดียว ส่วนด้านกาบซ้ายอย่างเอกนิษฐ์ ปัญญา วันนี้เจ้าตัวก็ยังถือว่าเล่นได้ไม่ดีเท่ามาตรฐานที่เคยทำไว้ เพราะมีโอกาสหลายครั้งแต่เจ้าตัวก็ปล่อยโอกาสหลุดลอยไป การสร้างโอกาสให้เพื่อน หรือหาจังหวะจบเองก็ยังถือว่าน้อย อย่างดีที่วันนี้มี 1 แอสซิสต์ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 67 ได้คะแนนไป 7.6 คะแนน ส่วนปีกขวา อิชิอิเลือกธีรศักดิ์ เผยพิมายออกสตาร์ตตัวจริง โดยเกมนี้กองหน้าจากท่าเรือก็ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทำได้ดีช่วยเพรสซิ่งแดนบน เล่นร่วมกับแนวรุกคนอื่นๆได้อย่างลงตัว และมี 1 ประตู ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ได้คะแนนไป 7.9 คะแนน สุดท้ายเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างปรเมศ อาจวิไลที่ในเกมนี้ซัดไป 1 ประตู และจ่ายให้เพื่อนยิงอีก 1 ลูก พร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปด้วย แต่โดยภาพรวมแล้วนี่น่าจะไม่ใช่เกมที่ดีของเจ้าตัวเลย เพราะพลาดโอกาสทองหลายครั้ง
รวมไปถึงลูกลากเลื้อยที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวก็ยังทำได้ไม่ดีนัก
แต่ก็ยังได้คะแนนไป 8.9 คะแนนเลยทีเดียว ส่วนตัวสำรองที่น่าพูดถึงก็จะมีเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์และศุภชัย ใจเด็ด โดยเฉพาะรายแรกที่ใช้โอกาสเหน่งๆ 4 ครั้งแต่กลับไม่ได้เพียงประตูเดียว ส่วนเจ้าอาร์มก็มีหลุดเดี่ยว แต่ก็ยิงออกไปอย่างน่าเสียดาย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิรักทีมอันดับ 58 ของโลก วันที่ 7 เมษายน 2568 เวลา 20 นาฬิกา
อย่าลืมให้กำลังใจทัพช้างศึกกันเยอะๆนะครับ